สภาพแวดล้อมของคนไทยปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีอันจะกิน หรือไม่ค่อยจะมีกินก็ตาม ต้องพบกับปัญหาสารพัด และยิ่งครอบครัวที่มีรายได้น้อย หรือไม่ค่อยจะมีกินด้วยแล้ว ปัญหาต่างๆก็จะตามมา ให้คิดและแก้ไขไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัว ที่พ่อบ้านจะต้องปากกัดตีนถีบ ทำงานตัวเป็นเกลียว เพื่อจะหารายได้มาให้มากที่สุด จนเจือครอบครัว แต่ก็ยังไม่พอกับค่าครองชีพปัจจุบัน ยิ่งครอบครัวที่มีลูกที่จะต้องได้รับการศึกษาด้วยแล้ว ค่าใช้จ่ายต่างๆ จะต้องเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ แต่รายได้ก็ยังคงที่ ถึงแม้ผู้เป็นภรรยาจะช่วยอีกแรงก็ตาม ไม่ว่าจะรับราชการ หรือค้าขายเล็กๆน้อยๆ มันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี เพราะเศรษฐกิจของบ้านเมืองเราตกต่ำมาก ทำให้รายได้ของประชากรไม่พอเลี้ยงตัวเอง ทั้งของกินและของใช้ก็แพงไปทุกอย่าง บางรายยังไม่มีบ้านอันเป็นที่อยู่ของตัวเอง จะต้องเช่าบ้านอยู่ ถูกไล่ที่หรือหมดสัญญา ก็จะต้องพากันอพยพไปหาที่อยู่ใหม่ไปเรื่อยๆ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟที่แพงลิ่วในปัจจุบันที่จะต้องเป็นภาระอีก ปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงส่วนน้อยของครอบครัวที่มีรายได้น้อยเท่านั้น ก็ยังรับเอาไว้ไม่ไหว สภาพจิตของมนุษย์เราก็เสื่อมลงทุกวัน ทำให้คนเราต้องเห็นแก่ตัว เพื่อที่จะเอาตัวรอด บางรายทนสภาพความยากจนต่อไปไม่ไหว ก็ก่อคดีอาชญากรรมขึ้นมา บางรายถึงกับคิดมากจนประสาทเสีย กลายเป็นคนบ้าไปก็มี ยังมีอีกนับหมื่นนับแสนครอบครัวที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้ เราจะเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆ หรือพวกวัยรุ่นที่ต้องออกมาทำมาหากินช่วยครอบครัว เช่นการขายพวงมาลัย ขายหนังสือพิมพ์ตามไฟแดง หรือขายของตามริมถนนก็ตาม ทั้งทั้งที่วัยเช่นนี้ควรจะได้รับการศึกษา และอยู่ระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต แต่จะทำยังไงได้ เมื่อท้องมันแห้ง ทุกคนก็ต้องออกทำงานเลี้ยงชีพ เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไป และนี่คือหนึ่งในจำนวนของครอบครัว ที่ต้องประสบกับปัญหาเหล่านี้ ได้ก่อคดีที่สะเทือนใจแก่ผู้พบเห็นไปอย่างมาก ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่จัดอยู่ในประเภทยากจน บ้านที่อาศัยอยู่เป็นเรือนไม้ห้องแถวชั้นเดียว ตามแบบฉบับบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย ภายในบ้านประกอบไปด้วยพ่อ แม่ และลูกชาย ลูกสาว ที่กำลังโตขึ้นทุกวันอีกสามคน จึงทำให้บ้านแคบไปอย่างมาก แต่ครอบครัวนี้ก็ยังกัดฟันทนอาศัยอยู่มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เพราะไม่มีทางขยับขยายออกไปอยู่ที่อื่นที่ดีกว่านี้ เนื่องจากความยากจน พ่อซึ่งประกอบอาชีพเป็นพนักงานขององค์การท่าเรือแห่งประเทศไทย ตำแหน่งลูกจ้างเรือขุดมีรายได้เพียง สองพัน กว่าบาทต่อเดือน ต้องเลี้ยงดูภรรยาและลูกอีกสามคน มาเป็นเวลา สิบเจ็ด ปีเต็ม ด้วยค่าแรงคงตัว แต่ด้วยความรักลูก ไม่เคยที่จะให้น้อยหน้าครอบครัวอื่น เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อจะให้มีรายได้มากขึ้น ส่งลูกทั้งสามคนให้ได้รับการศึกษาไปอย่างดี โดยไม่ยอมให้ลูกออกช่วยทำมาหากินเหมือนคนอื่นๆ คนโตเป็นชายอายุ สิบหก ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนสมุทรปราการอยู่ในชั้นม ห้า คนรองเป็นผู้หญิงอายุสิบสองปีเรียนอยู่โรงเรียนราฟาเอลสมุทรปราการ และคนเล็กเป็นชายอายุแปดขวบเรียนอยู่ที่เดียวกับพี่สาวจากการที่ส่งลูกทั้งหมดเรียนโรงเรียนดีๆ ค่าใช้จ่ายก็ต้องมากขึ้นผู้เป็นภรรยาก็ต้องออกช่วยหาเงินด้วยการค้าขายเล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้มีรายได้เข้าบ้านและพยายามอดออมเงินทองเพื่อจะเป็นค่าเทอมค่าหนังสือ และค่าเสื้อผ้าให้แก่ลูกๆแต่เงินที่สองผัวเมียช่วยกันหามา มันก็ยังไม่เพียงพอ การกู้หนี้ยืมสินเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนก็ตามมา หนี้สินรวมทั้งดอกเบี้ยเริ่มท่วมท้นตัวเองขึ้นทุกวัน พ่อซึ่งเป็นคนมีความมานะอดทนอย่างยอดเยี่ยมเริ่มจะนอนไม่หลับคิดมากว่าวันต่อๆไปปีต่อๆไปจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกได้เรียนหนังสือต่อ จนกว่าจะจบการศึกษาจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มีอีกแล้วเพราะเงินที่กู้ยืมมาก็ยังไม่ได้จ่าย ยิ่งทบมากขึ้นทุกวันเมื่อหาทางออกไม่ได้ ผู้เป็นพ่อก็ต้องอาศัยเหล้าเข้ามาช่วยเพื่อดับความกลุ้มที่มีอยู่ในใจยิ่งนานวันเข้า ยิ่งกินมากขึ้นทุกวันจนมันขาดไม่ได้พอเมาขึ้นมาทีไรต้องมาระบายออกกับภรรยา ด้วยการตบตีเกือบทุกวันชีวิตในครอบครัวเริ่มไม่มีความสงบสุขลูกๆต้องรับสภาพเลวร้ายภายในบ้าน ทำให้การเล่าเรียนเริ่มตกลงเป็นเวลานับปีที่ครอบครัวนี้เจอกับปัญหาต่างๆจนกระทั่งผู้เป็นพ่อเริ่มเครียดมากจนบางครั้ง เขามีอาการเหมือนคนบ้างานที่ทำอยู่ประจำก็เริ่มไม่ไปทำบ่อยครั้งขึ้นจนถูกที่ทำงานทำทัณฑ์บนว่าถ้ายังขาดงานอยู่บ่อยๆแบบนี้อีก จะถูกไล่ออกจากงานภรรยาซึ่งออกขายไก่ทอด ก็ไม่มีอันจะค้าขาย เพราะสามีเริ่มขาดความรับผิดชอบกับครอบครัว ต้องคอยดูแลให้ไปทำงานตามปกติรวมทั้งลูกๆที่ต้องไปเรียนหนังสือทุกวัน นอกจากวันหยุดเรียนลูกๆก็จะมาช่วยกันขายของ ข้าวของที่ขายก็ต้องเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายลูกไปเรียนหนังสือมากขึ้นทุกวันบางวันกว่าจะหมดก็มืดค่ำ กว่าจะกลับเข้าบ้านก็ดึก ลูกๆหลังจากกลับจากโรงเรียนก็ต้องช่วยตัวเองโดยผู้เป็นพี่ต้องมาจัดหากับข้าวที่แม่เตรียมไว้ ทำให้พ่อและน้องๆได้กินเสื้อผ้าชุดนักเรียนก็ต้องซักตากกันเอง ลูกทุกคนก็ทำไปโดยไม่คิดถึงความยากลำบาก เพราะทราบดีว่าสภาพครอบครัวเป็นอย่างไรมีทางใดช่วยพ่อแม่ได้ก็ทำไปเมื่อผู้เป็นแม่เริ่มขายของกลับบ้านมืดค่ำก็มาเจอกับปัญหากับสามีซึ่งเมาอยู่ที่บ้านทุกวันโดยสามีกล่าวหาว่า แอบไปนอนกับชู้จึงกลับบ้านดึกภรรยาก็ไม่อยากโต้แย้งเพราะไม่อยากให้มีการตบตีกันให้ลูกๆเห็นจึงยอมอดทนให้สามีด่าเอาทุกวัน เพราะรู้ว่าสามีนั้น เริ่มมีสติไม่สมประกอบแล้ว บางครั้งที่กลับหยุดงานไปแอบดูภรรยาขายของตั้งแต่เช้ายันค่ำและเป็นแบบนี้หลายต่อหลายวันติดต่อกันที่ทำงานก็ยื่นคำขาดให้กลับไปทำงาน มิฉะนั้นจะต้องถูกไล่ออกภรรยาจึงตัดสินใจพูดกับสามีในยามที่สติดีๆที่ทำท่าเข้าใจไปอย่างดีรับปากว่าจะไม่คิดมากเรื่องชู้สาวและจะไปทำงานตามปกติทุกอย่างเริ่มจะเข้าร่องเข้ารอยพ่อกลับไปทำงานได้เพียงสามวัน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้มันก็ได้อุบัติขึ้น วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลังจากที่พ่อกลับจากทำงานในตอนเย็นก็กลับเข้าบ้านด้วยความหดหู่ใจ พบหน้าลูกๆทั้งสามคนกำลังช่วยกันทำงานบ้านอยู่ เขาเข้าบ้านไปเรียกลูกทุกคนให้เข้ามาหาใกล้ๆตั้งใจเรียนกันให้มากๆนะลูกและพี่น้องต้องรักกันให้มากๆเป็นคำพูดที่กลั่นออกมาจากความรักและความเป็นห่วงลูกอย่างแท้จริง ครับค่ะเป็นคำตอบที่ลูกให้กับพ่อ ทำงานเสร็จแล้วก็ออกไปเล่นกันข้างนอกไปเสียงพ่อสำทับขึ้นอย่างเหนื่อยหน่าย หลังจากเสร็จงาน ลูกทุกคนก็ออกไปเล่นกับเพื่อนๆบริเวณใกล้บ้านเขานอนลงบนเตียงภายในห้องแคบๆที่ทะลุถึงกันหมดมองดูเพดานโดยไม่ได้หลับแม้แต่งีบเดียวปราศจากเสียงวิทยุหรือทีวีภายในบ้านเพราะไม่มีปัญญาจะจัดหาซื้อมาบำเรอความสุขได้ เขานอนพลิกไปมาด้วยแววตาที่เหม่อลอย แล้วตัดสินใจลุกจากเตียงนอนเดินไปที่หิ้งเก็บของด้านหลังบ้านเอื้อมมือขึ้นไปคลำของสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคว้าหยิบมาได้ มันเป็นปืนพกขนาด หกจุดสามห้า ทำในรัสเซีย ซึ่งเก็บมาเป็นเวลาหลายปีแล้วกระสุนปืนบนหิ้งถูกหยิบมาด้วย ลูกเลื่อนถูกชักเข้าออกเพื่อความคล่องตัวพร้อมกับบรรจุกระสุนลงไปเต็มแมกกาซีนจนเสร็จและเดินออกจากบ้านไปซื้อเหล้ามากิน ชั่วเวลาเดียวเดียว เหล้าก็หมดไปกักหนึ่ง ยังไม่ถึงกับเมาไม้อะไร เขากลับมานอนที่เก่าเอาปืนซ่อนไว้ใต้หมอนเวลาเริ่มค่ำลงทุกทีใกล้เวลาที่ภรรยาจะกลับมาจากขายของเขานอนใช้ความคิดอย่างหนัก ว่าจะตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างไรดีมันเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วลูกสาวคนกลาง ซึ่งไปอาศัยดูโทรทัศน์ที่บ้านเพื่อน ก็กลับมาเข้าห้องน้ำภายในบ้าน และเดินเข้ามาพร้อมๆกับแม่ ที่กำลังหาบของตรงเตงเดินเข้าบ้าน เขาได้ยินเสียงภรรยากับลูกเดินเข้ามา ก็รีบคว้าปืนใต้หมอนเอามาเสียบไว้ที่เอว และใช้ชายเสื้อคลุมเอาไว้เมื่อภรรยาเข้ามาในบ้านก็จัดการเก็บข้าวของให้เข้าที่ โดยมีลูกสาวคอยช่วยอยู่ด้วย ที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง พี่กินข้าวหรือยัง เสียงภรรยาถามด้วยความเป็นห่วง เขาไม่ตอบยังคงยืนนิ่งอยู่ที่ประตูห้องเสียงภรรยาเอ่ยเป็นคำสุดท้ายกับสามีว่า ขอนอนพักผ่อนสักงีบแล้วก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงที่เขานอนอยู่เมื่อครู่นี้แล้วก็หลับไปเนื่องจากความอ่อนเพลียที่ออกไปค้าขายมาทั้งวันลูกสาวก็ยังคงอยู่หลังบ้านเขาตัดสินใจขั้นสุดท้ายด้วยการกระโดดขึ้นไปคล่อมตัวภรรยาและชักปืนพกออกจากเอวจ่อเข้าที่ท้ายทอยของภรรยา พร้อมกับลั่นไกทันที เสียงดังโป้งกระสุนเจาะทะลุต้นคอทันที เลือดไหลทะลักออกนองเต็มหมอนลูกสาว ซึ่งกำลังเก็บของล้างอยู่ในครัวก็วิ่งเข้ามาในห้องเมื่อได้ยินเสียงปืนดังกล่าว พ่อพ่อถือปืนมองดูแม่อย่างไม่ลดสายตา เขาพูดสั่งลูกสาวเป็นคำสุดท้ายว่า แม่ตายแล้วพ่อต้องติดคุก ลูกต้องช่วยตัวเอง ลูกสาวจึงวิ่งออกมาจากบ้าน เพื่อจะไปบอกพี่ชายให้ทราบ เขาก็เดินเข้าไปยังด้านหลัง และใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อเข้าที่กกหูด้านขวา และลั่นไกตามภรรยาไปทันที เมื่อลูกทุกคนวิ่งร้องไห้โฮกลับมาบ้าน ก็พบทั้งพ่อและแม่เสียชีวิตไปแล้ว ต่างก็โผล่เข้ากอดศพร่ำไห้ ส่งเสียงตะโกนให้ฟื้นขึ้นมา ขณะนั้น ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเมื่อสักครู่นี้ ต่างก็พากันมามุงดู เพราะเห็นสภาพเหตุการณ์ถึงกับสลดใจ สงสารเด็กๆที่ต้องผจญชีวิตต่อไป จึงช่วยกันเข้าไปดึงเด็กๆออกมาจากศพ และพยายามปลอบใจต่างๆนานา ให้เด็กสงบลง ความได้ทราบถึงร้อยตำรวจโทสมศักดิ์ จิติรัตน์ ร้อยเวรสภ.เมืองสมุทรปราการ ว่ามีคนเสียชีวิตที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหมู่ที่สี่ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จึงรุดไปยังบ้านที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ก็พบสองศพผัวเมีย นอนตายอยู่ภายในบ้าน และมีชาวบ้านนับร้อยกำลังมามุงดูกันอยู่ นายชื้น อายุ สี่สิบสาม ปี และนางพยุง อายุ สามสิบแปด ปี ชีวิตของสองสามีภรรยาผู้แพ้ชีวิต แพ้ความจน เขาได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่คงเหลือทิ้งเอาไว้แต่ลูกทั้งสามคน ที่ขาดพ่อแม่ผู้เป็นร่มโพร่มไทรไป มีแต่ความโศกเศร้า แล้วอนาคตของเด็กๆ ต่อไปจะเป็นเช่นไร จะดำรงชีวิตต่อไปอย่างไร ก็ยังไม่มีใครทราบ จะมีใครบ้างหนอ ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกับครอบครัวนี้ นี่เป็นเพียงครอบครัวหนึ่ง จากหลายๆครอบครัวที่ต้องประสบกับปัญหาชีวิต เนื่องจากขาดเงินทองในการเลี้ยงชีพ รายได้ไม่พอจะกิน ทำงานเท่าไหร่ก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่าย เพราะสภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมือง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จะมีใครบ้างที่รับผิดชอบ และแก้ไขให้มันดีขึ้น และก็ยังมีอีกหลายครอบครัว ที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกับครอบครัวนี้ หรือยิ่งเลวร้ายไปกว่านี้อีกมากมาย แล้วอีกเมื่อไหร่ที่ครอบครัวคนไทยที่ยากจน จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าทุกวันนี้ ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ